ณโอกาสบัดนี้จะได้แสดงธรรมีกถา ในบุญญกถา พัฒนาตามศาสนธรรม ซึ่งเป็นคำสอนขององค์สมเด็จพระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่ออนุโมทนากุศลบุญญาราศี อันเกิดจากทักษิณานุปทาน สืบเนื่องจากว่าคุณพ่ออุดมอิสระเดชะ อิสริยะเดชะ อายุแปดสิบสามปี ได้ล่วงลับดับขันจากโลกนี้ไปสู่ปรโลกเบื้องหน้า ซึ่งในค่ำคืนวันนี้การตั้งศพบำเพ็ญกุศลของคุณพ่อ ก็เป็นคืนสุดท้าย ซึ่งในค่ำคืนวันนี้ทางครอบครัวอิสระเดอิสริยะเดชะ ได้รับทานจิตทานน้ำใจ จาก หลายๆท่าน ได้มาร่วมกัน เป็นเจ้าภาพในการสวดอภิธรรมและเทศน์ เพื่อจะได้ประมวลกุศลผลบุญทักษิณานุปทาน อุทิศให้แก่ดวงวิญญาณอันบริสุทธิ์ของคุณพ่อ เมื่อได้รับทราบได้ปตานุโมทนา ซึ่งก็การจากไปของคุณพ่อนั้น นำมาซึ่งความ โศกเศร้าเสียใจ ให้กับบรรดาภรรยาลูกๆหลานๆไป แต่ถึงอย่างไรก็ตามว่าทุกชีวิต ตกอยู่ในลักษณะของไตรลักษณ์ คืออนิจจังทุกขังอนัตตา สิ่งต่างๆทั้งหลายนั้นเมื่อมีเกิดขึ้น ก็มีตั้งอยู่และดับไป เป็นของธรรมดา เช่นเช่นเดียวกับคุณพ่อ อุดม อิสริยเดชะก็เหมือนกัน โดยวัยของเพิ่นแปดสิบสามปี ได้จากโลกนี้ไปสู่โลกหน้า แต่ถึงอย่างไรก็ตามว่า คุณพ่อเมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่นั้น คุณพ่อได้ปฏิบัติหน้าที่ของความเป็นพ่อ ของความเป็นผู้นำของครอบครัว ตั้งแต่อาตมาได้ยกเป็นนิเทกบท อธิบาย ในการแสดงพระธรรมเทศนาในค่ำคืนวันนี้ว่าบุพเพกตปุญญาตา เอตมังคลมุตตมัง แปลเป็นภาษาไทยว่าความที่มีบุญ ที่ทำไว้ในปางก่อนนั้น พระพุทธองค์ตรัสว่าเป็นมงคลอย่างยิ่ง ด้วยอัตลักษณ์ ด้วยคุณสมบัติของคุณพ่อ เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่นั้น คุณพ่อมีดีอยู่สามตัว หนึ่ง มาดีเพราะมีบุญ สองอยู่ดีเพราะมีคุณ สาม ไปดีเพราะมีบุญ คุณป่อ มาดีเพราะมีบุญ คุณป่อเมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ตั้งแต่เกิดมา จนถึงอายุแปดสิบสามปี เราท่านทั้งหลาย ในบ้านสวนเขื่อน ก็เป็นที่หูจักนะหูจักมักคุณเป็นบุคคลที่ เป็นปูชนียบุคคล เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือสังคมมาโดยตลอด มาดีเพราะมีบุญ ดังกำบาลีว่ากิจโฉ มนุสสปฏิลาโภ การได้ชาติกำเนิดเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยถือว่าเป็นเกิดมาแล้วเป็นทรัพย์ประเสริฐที่สุดเลย ถือว่าเขาเกิดมามีโชค ดังเช่นเดียวกับป่ออุดมก็เหมือนกัน คุณป่อเมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่นะตั้งแต่แรกเริ่มเดิมทีคุณป่อก็ได้สร้างฐานะ สร้างครอบครัว จนที่เราท่านทั้งหลายทุกท่านทุกคนได้หู้นะได้สั่งสอนกุลบุตร กุลธิดานะได้สั่งสอนลูกสั่งสอนหลาน เพื่อได้มีวิชาความรู้ส่งไปทุกสิ่งทุกอย่าง จนถึงปัจจุบันเนี่ย จนปัจจุบันนี้ท่านทั้งหลายก็ได้หันอยู่ลูกของเพิ่น เป็นทหาร เป็นทหารแล้วก็นี่ก็คือ ผลงานเป็นคนที่ได้สอนสั่งสอนกุลบุตรของเพิ่น เพื่อมีหน้าที่การงาน เพราะว่าคำของคำสอนของพ่อนั้น เมื่อเรานำไปประพฤติปฏิบัติ ไปดำเนินชีวิตประจำวันแล้วเรายังมีความเจริญ เจริญรุดหน้าไปเรื่อยๆอันนี้แหละปอโมสถาทั้งหลายที่เพิ่นบอกว่าคุณป่อ มาดีเพราะมีบุญ คุณป่อมาดี เกิดมาก็มีอวัยวะครบสามสิบสอง เมื่ออยู่ไปอยู่ไปก็ได้สร้างฐานะสร้างครอบครัวดังท่านทั้งหลายได้หันอยู่ทุกท่านทุกคน ก็ได้มาชื่นชมนะ คุณงามความดีหรือว่ามาชื่นชมว่าเออคุณป่อเกิดมา เกิดมามีอวัยวะครบสามสิบสอง เมื่อครบสามสิบสองแล้วก็ได้มีความมุมานะกิริยาภาเพียรพยายาม ประคับประคองสร้างฐานะสร้างครอบครัวดังท่านทั้งหลายได้หันอยู่ อันนี้แหละคือคุณงามความดีที่คุณป่อ มาดีเพราะมีบุญ บุญที่เราทำนั่น มันต่างกันปอโมสถาทั้งหลาย บางพ่อก็เกิดมาอวัยวะบ่ครบสามสิบสอง เพราะอะไรอย่างเพราะบุญของแต่ละท่านแต่ละคนนั้นบ่เหมือนกัน อันนี้ประการที่หนึ่ง ประการที่สองอยู่ดีเพราะมีคุณ คุณพ่ออุดม อยู่ดีและมีคุณอย่างไร คุณพ่อเมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่คุณงามความดีของคุณพ่อเนี่ย ตั้งท่านทั้งหลายจะไปหันในสังคม สังคมบอกว่าวัดบอกว่าชุมชน คุณพ่ออุดมเนี่ยเมื่อมีโอกาส คุณพ่อจะไปชอบช่วยเหลือ ชอบช่วยเหลือวัดวาอาราม อยู่ร่วมกับสังคม ช่วยเหลือประโยชน์นะเวลาวัดวาอารามมีกิจกรรมต่างๆคุณพ่อบ่เคยละนะ เป็นผู้เฒ่าผู้แก่ เป็นผู้เฒ่าผู้แก่เป็นที่ให้คำคำแนะนำคำศึกอะไรอย่างต่างๆทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยคุณพ่ออุดม ได้ไปช่วยเหลือช่วยเหลือวัดวาอารามช่วยเหลือหมู่บ้าน ช่วยเหลือชุมชนช่วยเหลือทุกคนอันนี้แหละคือ อยู่ดีเพราะมีคุณ คุณงามความดีที่คุณพ่อได้เสียสละ ถึงแม้ว่าในบั้นปลายของชีวิตว่าจะเกิดในเรื่องของชรา ความแก่ ทุกท่านทุกคนเมื่อเกิดแก่และชราธัมโมมิจลัง อนัตติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะพ้นจากความแก่ไปบ่ได้ คุณพ่ออุดมก็เหมือนกันในบั้นปลายชีวิตของคุณพ่อ เมื่อมีความแก่ความแก่ก็พยาธินะพยาธิความเจ็บไข้ได้ป่วยก็มาถึงนะมาถึงก็โรคภัยไข้เจ็บก็บึดเป็นนั่นบึดเป็นนี่เนี่ยอันนี้คือโรคภัยไข้เจ็บ ดังคำบาลีว่าอโรคยาปรมาลาภา ความบ่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ สิ่งต่างๆทั้งหลายที่คุณพ่อ ได้ทำได้บำเพ็ญประโยชน์ทั้งกะ อ้างประโยชน์ส่วนตัว และประโยชน์ของส่วนรวมคุณพ่อก็ได้ทำมาโดยตลอด เป็นที่ บางครั้งก็เป็นผู้เฒ่าผู้แก่ เป็นผู้เฒ่าผู้แก่ของวัดสวนเจือน เวลาวัดสวนเจือนเปิดมีการมีงานเนี่ยจะหันคุณพ่อช่วยเหลือชอบช่วยเหลือนะช่วยเหลือเพื่อนบ้านนะอันไหนที่ควรจะยะได้ ตามวิสัย ตามวิสัยของผู้สูงอายุนะผู้สูงอายุอย่างที่หนุ่มๆเปิดก็ไปช่วยอยู่ตลอดนะแต่เมื่อชราเปิดก็งานที่เบาๆเปิดก็ช่วยเหลือให้คำปรึกษา กับอาจจะเป็นคณะกรรมการอาจจะเป็นผู้สูงอายุของ ชมรมของตำบลสวนเจือนก็ได้ของหมู่บ้านก็ได้คุณพ่อได้ทำมาโดยตลอด อันนี้บอกว่ามาอยู่ดีเพราะมีคุณคุณงามความดีที่เพิ่นได้สร้างเนี่ย เพิ่นได้สร้างได้ยะได้กระทำอันนี้แหละคือทุกสิ่งทุกอย่างได้แสดงออกถึงว่าคุณพ่อ มีดี ประการที่สามไปดีเพราะมีทุน ทุนในที่นี้เนี่ยคุณแม่แม่ว่าคุณพ่อจะจากเข้าไปแล้ว แต่ชื่อเสียงคุณงามความดีที่คุณพ่อได้เนี่ยได้กระทำก็ส่งผลนะส่งผลให้ท่านทั้งหลายในวันพรุ่งนี้เนี่ยอันนี้คือคุณงามความดีที่คุณพ่อได้ทำเมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ว่าในทางทางทางโลกเนี่ยเพิ่นบอกว่าไปดีนะไปดี เมื่อเขาไปดีไปอย่างไรนะในหลักพุทธศาสนาว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยที่ทุกท่านทุกคนมาไว้ศพเนี่ยไว้ศพของคุณพ่อว่าขอดวงวิญญาณของคุณพ่อไปสู่สุคติในสัมปรายภพเด้อเนี่ยทุกท่านทุกคนก็ได้พิจารณาได้พิจารณาว่าอวสังมยามริตพังสักวันหนึ่งเราจะต้องตายเป็นแน่แท้เหมือนเช่นเดียวกับพ่ออุดมก็เหมือนกันด้วยวัยแปดสิบสามปีได้จากโลกนี้ไปสู่โลกหน้าแต่คุณงามความดีของคุณพ่อที่ได้ยะได้กระทำนั่นเป็นสิ่งที่ทุกท่านได้ทุกคนได้หันอยู่ดังนั้นพออโมสตาทั้งหลายที่มาในงานศพเนี่ยเราได้อะไรเราได้อะไรจากงานศพมีอยู่หลายประการดังจะได้สาธยายอธิบายให้กับบรรดาพระโอโมสตาทั้งหลายได้รับสู้รับทราบว่าการมาในงานศพเราได้หนึ่งได้เห็นความดีของผู้ตายสองได้ประกาศถึงความเป็นญาติสามได้แสดงความมีน้ำใจสี่ได้มองเห็นสัจธรรมห้าได้เห็นพิธีกรรมทางพุทธศาสนาทั้งห้าประการพระองค์โมสถาทั้งหลายเรามาในงานศพเราได้อยู่ห้าประการประการที่หนึ่งได้หันความดีของคนตายดังที่อาตมาได้ยกเป็นได้สาธยายในเบื้องต้นว่าคุณพ่อมีดีอยู่สามตัวมาดีเพราะมีบุญอยู่ดีเพราะมีทุนอยู่ดีเพราะมีคุณไปดีเพราะมีทุนคุณพ่อเมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่นะคุณงามความดีที่คุณพ่อได้ยะได้กระทำนะได้เชิงประจักษ์ให้กับทุกท่านทุกคนได้หันอันนี้ประการที่หนึ่งประการที่สองได้ประกาศความเป็นญาติได้ประกาศความเป็นญาติเนี่ยประกาศความเป็นญาติญาติในทางพุทธศาสนามีอยู่สองประการหนึ่งญาติทางสายโลหิตสองญาติทางธรรมญาติทางสายโลหิต